สวัสดีครับ ผม สุซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพู รัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน พฤหัสบดีต้อนรับเดือนใหม่หนึ่งกันยายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันพอสมควรนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสองคู่ผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับในลีกใหญ่และลีกรองอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเลสเตอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานฟอร์มการเล่นของเลสเตอร์ตกลงไปเยอะมากนะครับจนตอนนี้พวกเขาหล่นไปอยู่บ๊วยของตารางการที่ช่วงซัมเมอร์พวกเขาเสียแกนหลักแนวรับอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลและล่าสุดอย่างเวเร่โฟฟาน่าไปตัวนี้ครับทำให้เกมรับเนี่ยอ่อนลงแบบชัดเจนครับและตอนนี้ครับนักเตะแดนกลางกับแนวรุกอย่างพวกฮาวิบานเจมแมตติสันยูริติรมันรวมถึงเจมี่วาร์ดี้เนี่ยภาพรวมต่างฟอร์มตกลงไปนะครับแล้วก็การแก้เกมของกุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์เนี่ยช่วงหลังก็ใช้ไม่ได้ผลนะครับวันนี้ครับแม้จะได้เล่นในบ้านนะครับแต่รับมือกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของกุนซือเอริกเทนฮากซึ่งช่วงหลังเนี่ยเจอทีมที่ลงตัวมากขึ้นนะครับเกมรับการใช้คู่เซนเตอร์ราฟาเอลวารานจับคู่กับริซันโดมาร์ติเนสตัวนี้ครับทำให้เกมรับมีความแน่นอนมากขึ้นนะครับแล้วก็ตำแหน่งอื่นเนี่ยเริ่มลงตัวมากขึ้นนะครับแม้จะมีการปรับทัพอยู่บางจุดนะครับแต่เชื่อว่าแท็กติกตอนนี้ของเทนฮากเนี่ยมีความลงตัวนะครับเกมรับเหนียวแน่นแดนกลางสามารถตัดเกมแล้วก็ปั้นเกมได้แล้วก็แนวรุกเนี่ยวูบวาบหวังผลได้ครับแพ้คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ปีศาจแดงนะครับบุกมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันพอสมควรนะครับผมแนะเชียร์ทางแมนยูนะครับชั่วโมงนี้ครบเครื่องมากกว่ามีโอกาสเฮเต็มด้วยการบุกมาควักสามแต้มได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลรีก้าวันโรมาเนียนะครับเป็นการเจอกันระหว่างโบโตซานีพบกับอาเกตครับผลงานของโบโตซานี่อาจจะไม่นิ่งนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยพวกเขาศักยภาพดูดีกว่านะครับและวันนี้ครับได้เล่นในบ้านเจอกับทางอาเกตซึ่งฟอร์มเนี่ยอาจจะดูดีนะครับแต่สถิติเก่าคู่นี้อาเกตเป็นรองนะครับและผลงานในช่วงที่ผ่านมาเป็นเพราะพวกเขาเจอโปรแกรมค่อนข้างง่ายนะครับต่างจากเกมนี้ที่มาเจอของจริงนะครับก็แพ้คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่โบโตซานี่นะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมแนะซื้อใจเจ้าบ้านนะครับดูแล้วเล่นไปเล่นมาเข้าทางนะครับแล้วก็สุดท้ายเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสเบียดเก็บสามแต้มได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางโบโตซานี่นะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันพฤหัสบดีนะครับเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชียร์โบโตซานี่ ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ